หมาเห็นหมาอยากลุยเลยอะ มุ้งน่าลุยมากเลย
อันนี้ทำอะไรกันนี่
เล่นเฮือนน้อยค่ะ
สองยูทูบปี้
เล่นเฮือนน้อยคุณรู้จักไหม
ต้น
คำว่าเฮือนน้อย
ฮะ ก้อยทำอะไร คุณไปเอาท่อ พี วี ซี มาทำไม
เอามาทำเสาไง
อืม
บ้านสี่เสาเทเวศ รู้จักไหม
เหมือนพี่ออกไปแล้วนะ
อันนี้
นี่เป็น หมูนี่คุณต้องกางมุ้งให้มันด้วยเหรอคะ
<laughs> หมูมง คุณตบปากเท่าอายุเลยคุณเรียกดิฉัน
โอ้
ดิฉันแค่ เกิดปีหมูดิฉันไม่ใช่หมู
จับแม่ จับแม่
ทำไมต้องจับมันไม่มันผิดอะไรเนี่ย มันทำผิดอะไร
มาส่งมาที่ไทยคุณสองคนช่วยกันจับหน่อยนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ คืนนี้ เราจะนอนนี่กัน ที่พักฟื้นของผู้รับวัคซีนเข็มสามค่ะ รู้สึก อ่อนเปลี้ยเพลียแรงอยากนอน บ่ายสามเราก็จะราตรีสวัสดิ์กันแล้วเพื่อนๆ
อันนี้เป็นที่พักฟื้นคน
รับวัคซีน
ฉีดวัคซีนเข็มสามนะครับอาการเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้กุ้งรู้สึกว่าตรงใต้จักรแลกุ้งอ่ะมันบวม
ปวด อืม แล้วก็กินยาแล้วก็ง่วง
ง่วง
เลยต้องมากางมุ้งนอนตอนบ่ายสามครึ่งนะครับเพื่อน
กุ้งบวมอยู่เด้อใต้จักรแลที่ฉีดเนี่ยบวมไหมบวมค่ะพี่ก้อยตรงใต้จักรแลน่ะเป็นเหมือนพี่พยาบาลคนนั้นเลย
ๆอืม
เพราะว่าฝั่งเนี้ยไม่บวม แต่ฝั่งเนี้ยบวม
เย็นนี้เราฉลองมุ้งใหม่นี่นะด้วยการทำขนมจีน กินขนมจีนในมุ้งนี่เหรอ
ไม่ เราจะกินนมร้อนเพราะว่าเราคุณลุงพานทองจะไปซื้อมาให้เรากิน
อ๋อ อาหนาว หนาวมากๆครับเพื่อนๆมีชีวิตรอดถึงตอนเช้า เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลย ที่มานอนภูเขาภูเอื้อบ้านเอื้ออาทร อันนี้ก็อีกศพหนึ่งเอ้ยอีกคนหนึ่ง ผ้าห่มหนาๆกับผ้าห่ม อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง กิจกรรมช่วงเช้าก็คือกินกาแฟอุ่นๆครับเพื่อนๆ แล้วก็นม อันนี้เป็นเสบียงที่เตรียมไว้นะครับ ก็จะมีนม นมอุ่นขนมต่างๆ
อัน ตายบนเขาเลยนะบอกเลย มันไม่คุ้นที่ผา ปวดขาปวดเอว ไม่รู้ว่าปวดเพราะนอนหรือปวดเพราะวัคซีน โอ้หนาวอีกแล้วล่ะ
เป็นไงแม่กุ้งฟินไหมครับ
มัน
ภูเราสูงมาก มีปัญหาเรื่องห้องน้ำนะครับ
เหมือนเหมือนภูกระดึงเลยต้องเดินไปเยี่ยว
กิจกรรมช่วงเช้าก็จะมี แคมปิ้ง กาแฟ
เจ็บเนาะ
และแนวกิน ได้อยู่
หิวมาก
บอก
เช้านี้กินกาแฟครับ
บอกก่อนลุก พูดเดี๋ยวรถ
เจ็บฟันไหมอ่ะ
ฝัน ฝันว่าไปเที่ยวไหนนี่แหละ ไม่ค่อยฝันไหมล่ะ เหมือนเดินอยู่
นอนไม่หลับ
อ๋อแต่ปวดเอวคงปวดแต่เมื่อวานแล้ว คงก็เลยว่ามันเกิดจาก เราไปออกกำลังกายหรือว่าเพราะเราฉีดวัคซีนวะต้องงง แต่ปวดไอ้ ใต้รักแร้เนี่ย ปวดไม่หาย ใช่ ภูเอื้อชมพระอาทิตย์ไม่ต้องเดินไปผานกแอ่นนะคะเพื่อนๆ ปีที่แล้ววันนี้แม่กุ้งก็อยู่ภูกระดึง ปีนี้อยู่ภูเอื้อ ปีที่แล้วนี่เป็นวันที่กุ้งอยู่บนภูกระดึงเลยเนี่ย
วันนี้อ่ะ
อ่า ได้บรรยากาศอีกแบบ ปีที่แล้วอ่ะวันนี้กุ้งก็อยู่บนภูกระดึงเด้พี่ผาน
อืม ดีใจด้วย
อ่า ปีนี้อยู่บนภูเอื้อ
ที่ปีนี้ก็มาอยู่บนภูเอื้อ ลับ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  เรื่องลับลับ เรื่องลับลับนี้ต้องชันเลย
มีเสียงมีดับ
เรามีชีวิตรอดมาแล้วนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวให้ออกเดี๋ยวให้ออกครับ เดี๋ยวให้ออกครับ
ก็จะมีอะไรนี่โอวัลติน
กุ้งเทใส่เลยนะมันมีนมอยู่หน่อยนึง
ช้อนอยู่นี่นะ
แล้วหนูน้อยหมวกแดงปวดหลังไหมล่ะ
ไม่ คนที่แข็งแรงอดทน อดกั้น
ขี้โม
แม้กระทั่งกั้นเยี่ยว ยังหนาวครับเพื่อนๆ
กันเยี่ยวด้วยสิ
ต้องหากระปุกขึ้นมาบนภูเอื้อ
อ๋อ เมื่อคืนใส่กระปุก
นมครับ นมนม นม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  ของกินเพียบ
กับแก้ม
เอ๊ะ แล้วลูกหาบไปไปไหนที่หิ้วของขึ้นมา
ก็คุณไงคะ
แต่กินที่นี่ดีเนาะ แบบเราไม่ต้องใช้ลูกหาบเรา ยื่นกันทาง
อืม
โอ้หอมได้รสชาติ กาแฟอะไรนี่
กาแฟพี่ก้อยซุปเปอร์ลิต
อืม มีครบทุก ยี่ห้อ
กาแฟแม่กุ้งนี้หลายสูตร หลายส่วนผสม อืม กาแฟยามเช้ากับเพื่อนๆ ที่ภูเอื้อ
อ๋อ ด้านหลังนั้นเป็นภูเขาหรือเปล่า
ข้างหลังพระอาทิตย์กำลังขึ้น
คุณพูด พระกำลังขึ้นเนี่ยมองเห็นอยู่เพลงมองเห็นครับ
พระอาทิตย์กำลังขึ้น
พระอาทิตย์กำลังขึ้นรถกลับบ้าน <laughs> เอ่อ เห็นไหม มีพระอาทิตย์ด้านหลังเนี่ย
เจ๊ก้อยทำอะไรเจ๊ก้อยเจ๊ก้อยแอบถ่ายเหรอ
ตำจอก ตำจอกนะ ตำจอก ตำจอก ตำจอกไอ้แก้วไอ้กาแฟ
คุณก็มาสิคุณก็มาตำเนี่ยคุณก็ตั้งไว้แล้วคุณก็มาตำเนี่ย ก็ต้องใส่คาเฟอีน มันนุ่มคอกว่าเนสกาแฟ
ปวดแค่แขนโอ้ยหลังเอวปวดอีก
โอ้ยคุณปวดทั้งเอวทั้งขาไปแล้ว แต่ว่าง่วงนอนซะ
ไม่มีไม่มีแล้วเนาะ
อืม
อมน้ำร้อน
น้ำแข็ง ก็หนีขึ้นมาใหม่
ยุงกัด
อ๋อ
นอนนอนไปเย็น
อ้าวทำไมไม่ลงไปนอนข้างล่างอะ
เย็นเท้า เย็นเท้ายุงกัด
อ่า
มันต้องขึ้นมานอน ไม่ ไอ้นี่ไง เอาหมอนหนุนหลังไง
มีอยู่เนี่ย แต่ว่าเป็นไอร้อนนะครับเพื่อนๆความร้อนเจอความเย็น
เอาหมอนหนุนนะปวดหลัง
ลองเอาหนอนหมุนหลัง มันก็ไม่หายปวด
อ๋อ
ไม่ได้หลับหรอกนอนเฉยๆ แม่ก็กลดัง หนูก็ดังกุ๊ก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 อยู่ตรงแถวทีวี
อืม
สักพักยุงมาตอดขา
โอ้ ลูกหาเหยื่อ
หนาวจิ
บอก
แสดง
<laughs>
แสดง
ตอนนี้อ่ะสิบเอ็ดองศา
เอาจริงอ่ะ
ใช่ ไอเนี่ยแก้วน้ำแข็งที่เอามาเนี่ย
เวอร์
ไม่แก้วน้ำแข็ง
ดอกกระดุมเงินกระดุม <laughs> เป็นไง ต้นกระดุมเงินกระดุมทอง
ใช่ ไม่ต้องไปไกลถึงหนองยามา
เราเอาหนองเนี้ยมา มาอยู่บนภูเอื้อ
คุณขโมยมานะ นี่นะครับ
อืม แม่กลับ
ดอกกระดุมเงินกระดุมทอง เฮ้ย เหลือแต่กระดุมเงินแล้วครับเพื่อน
กระดุมทองก็มีอยู่นะแน่
ๆอ๋อมีอยู่แง่งมีแห้งๆแล้วอะไรข้างหลังอะมีกับมีของกินด้วยนะ
อะไรล่ะก็จะมีกุยช่ายที่กินได้ไส้กรอกไงพี่ก้อย
เดี๋ยวโทร ของเรานี่มันจะสะดวกกว่าภูกระดึงก็คือ อย่างที่ภูกระดึงมันจะแย่งกันกินใช่ไหมล่ะแล้วก็สิ่งของมันก็
ก็ไม่แย่งหรอกของขายเยอะอยู่ เช้ามาก็เดินกาแฟ
ไม่เปรียบเทียบกับของเราภูเอื้อเนี่ย เราสามารถสั่งแก๊บได้ไง
แต่อาหารบนภูกระดึงเด้อแซ่บทุกอย่างเด้อ
ใช่มันมันเหนื่อยไง
มันเหนื่อยมันเดินเช้ามากาแฟตาโกก็อร่อย
นี่ ขนาดน้ำค้าง
ตกลงไม่หนาวเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม้
ดูครับผ้าห่มเยอะมาก นอนอยู่ในกองผ้าห่ม
อุ่นอยู่นะ
เนี่ยด้านหลังมีนกบินด้วยนกกระเขน